สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองถ่ายกิจวัตรประจำวันเนาะของงูของเรา ภายในหนึ่งอาทิตย์ว่าน้องๆทำอะไรกันบ้าง เราจะเริ่มจากวันอาทิตย์เพราะว่าเป็นวันที่เราจะให้อาหารน้องๆ โอเคไปดูกันเลยเนาะ ตอนเช้านี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ในวันอาทิตย์อะน้องเขาก็จะตื่นตัวประมาณแบบ ช่วงบ่ายๆเนาะ เพราะว่าเขาจะจำเวลาที่เหมือนแบบเราให้อาหารเขาได้เนาะ เขาก็จะแบบ คึกคักขึ้นมาตอนประมาณช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราก็ไปเตรียมหนูมาแล้วนะ ตอนนี้ซาวครีมก็คือลงไปนอนแช่น้ำเนาะ เนี่ยเขาก็จะเหมือนค่อนข้างรู้ตัวละ โดยเฉพาะโทฟูก็คือ <laughs> โทฟูคือรู้เวลาสุดๆ เขาก็จะตื่นประมาณช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ย แต่ในวันปกติอะเขาก็จะไม่เลื้อยอย่างนี้นะ ในช่วงกลางวันช่วงบ่ายอะเขาก็จะนอน โอเค เดี๋ยวมาป้อนน้องๆกัน
Look at me. Look at me. Look at me.
โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็เราก็พยายามถ่ายให้เห็นว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่แบบไม่ได้มีอีเวนต์พิเศษอย่างเช่นการลอกคราบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะดูแลน้องประมาณนี้นะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมีแค่ช่วงเนี้ยเราจะเปลี่ยนน้ำให้กับซาวครีมกับโทฟูบ่อยหน่อย เพราะว่าเขาจะชอบลงไปแช่น้ำเนาะ แล้วก็เวลาเขาลงไปแช่น้ำอ่ะ มันก็อาจจะแบบสกปรกได้ง่ายกว่า <laughs> ซึ่งถ้าแบบงูของใครอ่ะแบบไม่แช่น้ำอ่ะไม่ต้องแปลกใจนะ เราว่าการแช่น้ำอ่ะมันเป็นเรื่องแบบเฉพาะของแต่ละตัวมากๆเลยอ่ะ เพราะเท่าที่ดูมาเท่าที่รู้จักมาบางตัวก็ไม่ชอบแช่น้ำนะ แม้ว่าแบบอากาศจะร้อนแค่ไหนอ่ะ แต่ของซาวครีมคือแบบจะร้อนจะหนาวจะอะไรอ่ะแบบเขาจะขอแบบแช่น้ำสักอาทิตย์ละครั้งอ่ะ ซึ่งแบบตอนแรกอ่ะเรากังวลเพราะว่าในช่วงที่แบบเป็นหน้าฝนหรือว่าช่วงอากาศหนาวอ่ะ ถ้าเขาแช่น้ำบ่อยๆมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพเขาเนาะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลือดเย็น แต่เจ้าตัวเนี้ยดันแบบชอบแช่น้ำมากๆ อืม ซึ่งก็พอผ่านมาสี่ปีเราก็ไม่ค่อยห่วงละ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยป่วยไม่เคยอะไรเนาะ แล้วก็เราอยากจะขอบคุณทั้ง เก้าร้อย ซับนะครับ ที่แบบเข้ามากดติดตาม เข้ามาแบบให้ความสนใจกับคลิปเราเนาะ ซึ่งแบบเราเราไม่คิดมาก่อนเลยว่าแบบจะมีคนสนใจวิดีโอเราเยอะขนาดนี้ ก็อยากจะเป็นตัวแทนของน้องๆทั้งสองตัวเนาะว่าแบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาไลค์เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้เราแบบอยากทำคลิปต่ออ่ะ อืม หลังจากนี้เราก็จะพยายามแบบอัพคลิปเรื่อยๆนะ อยากให้ทุกคนแบบเห็นหลายๆแง่มุมของน้องเนาะ แล้วก็ถ้ามีใครแบบมีคำแนะนำหรือว่ามีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแบบมาแชร์กันได้ตลอดนะ อืม เราแบบอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะ โอเควันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บายบายเร็วซาวครีม บายบายเร็ว บายบายคุณผู้ชมเร็ว บายบาย